ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ใครกำลังแอบรักหรือคิดถึงชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนอยู่นะคะ หมอจะอ่านเล่าเรื่องแบบ story คุณและเขานะคะ เอาละค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน ขอบคุณที่สมัครสมาชิกช่องรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็นะโอนยอดนะคะ มีเบอร์บัญชีอยู่ใต้ description นะคะ แล้วก็กดลิงก์ไลน์ ก่อนที่จะกดลิงก์ไลน์นะคะ อ่านราคาและคุณตัดสินใจที่จะดูดวงส่วนตัว แล้วก็มีเบอร์บัญชีนะคะพอโอนยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วสลิปนั้นได้สลิปแล้วก็คุณก็กดลิงก์ไลน์นะคะ เข้ามาส่งสลิปเข้ามา ถ้าดู 299 เราจะสรุปความรักความสัมพันธ์ภายใน 3 เดือน ไม่พิมพ์โต้ตอบนะคะ หมอจะพิมพ์สรุปส่งไปให้ โอนยอดเสร็จส่ง sales slip เสร็จแล้วคุณก็พิมพ์มาด้วยว่า โสดหรือไม่นะคะ หรือแต่งงานอยู่ พิมพ์แบบความเป็นจริงนะคะ วันที่วันเดือนปีเกิดอายุวันจันทร์วันอังคารลงระบุมาให้ชัดเจนเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะใครกำลังคิดถึงชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหรือแอบรักคุณอยู่นะคะ การอ่านพลังงานจะแปลตามหน้าไพ่นะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณอาจจะเป็นของราศีมิถุนของท่านอื่นเอาละค่ะนะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณอาจจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับใครบางคน นะที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนคนคนนี้นะคะ ยังมีอะไรที่ไม่เปิดเผยต่อคุณ นะมีเรื่องบางเรื่อง ที่คนคนนี้นะคะกับคุณอาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกภายในใจ หรือใครบางคนเป็นความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์แค่พูดคุยติดต่อสื่อสาร แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เจอตัว ยังไม่ได้มีการตัดสินใจชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ คุยเหมือนเพื่อนทางไกลระยะไกลอะไรสิ่งนั้นหมอเห็นถึงสิ่งนั้น บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่คุณอาจจะเข้าไป สมัครในแอปหาคู่อะไรสิ่งนั้นนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบแอปหาคู่ แต่เราอะนะรู้สึกนะคะว่าเอ๊ะคนคนนี้ชอบเราหรือเปล่า มันมีความลังเลสงสัยนะคะยังไม่แน่ใจนะคะว่าเอ๊ะคนคนนี้ชอบเราหรือเปล่า แอบรักเราหรือเปล่านะมีพลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนอาจจะเป็น เจ้านายของเรานะคะอะไรสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะหรือพลังงานราศีเมษราศีตุล มาดูซินะคะพลังงานต่อไปของเขา คนคนนี้นะคะมันมีภาพในหัวของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมันเป็นภาพที่ใหญ่นะคะรู้สึกเหมือนว่าน่าจะมี คนที่เคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์มาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะแต่งงานหรือยังไม่ได้คิดที่จะสนใจมีความรักครั้งใหม่นะคะแต่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ มีความสุขและหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้คิดเรื่องความมั่นคงหรือการแต่งงานนะคะเขาอาจจะเป็นสิ่งนั้นคือ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เจอหรือยังไม่ได้บอกว่ารักหรือยังไม่ได้บอกว่าตัดสินใจที่จะลงเอยแต่งงานนะคะเป็นความรู้สึกที่อ่อนไหวเข้ามาในใจคนคนนี้ด้วยความรวดเร็วนะคะเหมือนว่าคนคนหนึ่งรู้สึกเหงารู้สึก ไม่มีใครและต้องการคุยกับใครสักคนทางโซเชียลออนไลน์นะคะที่อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ผูกมัดแต่คนคนนี้ก็รู้สึกว่ามันคุยกันเป็นไปในทางที่ดีนะคะจนทำให้คนคนนี้อาจจะรู้สึกว่า อยากจะเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะได้ศึกษาดูใจหรือมีโอกาสที่ความรู้สึกนะภายในใจของคนคนนี้อยากจะมีการเดินทางไปมาหาสู่นะคะหรือมาเจอหน้านะคะมันเป็นความรักที่เหมือนว่าพูดคุยอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ เหมือนว่าโอเคอยู่ได้ด้วยตนเองแต่ก็อยากมีการคุยนะคะคุยอะนะคะคุยแบบทำให้ตัวเขาอะนะคะรู้สึกเหมือนว่าไม่เหงาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวจนเกินไปรู้สึกอยากมีความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสิ่งนี้นะคนคนนี้กำลังคิดและรู้สึกสิ่งนี้กับคุณนะคะมิถุน ยังเป็นความสัมพันธ์แค่เหมือนแบบคนที่คุยคนที่รู้สึกเหมือนว่าอยากเปิดโอกาสให้ตนเองติดต่อกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ลองดูก่อนนะคะแต่ยังไม่แน่ใจในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองว่าพร้อมที่จะเปิดใจคบในระยะยาวไหมหรือยังมีความไม่แน่นอนในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองหรือคิดว่าความรู้สึกเนี้ยมันจะเร็วเกินไปที่คุณและเขานะคะอาจจะเพียงพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้เจอหน้านะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะเร็วเกินไปที่เขาอะจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเช่นเดินทางมาหาคุณนะคะอาจจะยังคุยกันไม่ได้นานเกินไปหรือเขามีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องคิดหรือตัดสินใจก่อนนะคะเป็นเหมือนเพื่อนคุยทางโซเชียลทางออนไลน์อะไรสิ่งนั้นหมอเห็นถึงความเหงาทำให้คนสองคนอาจจะไม่ได้เหงาจนเกินไปแต่ต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยตนเองอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้มาดูซิความรู้สึกภายในใจนะที่คุณคนนี้ซ่อนไว้นะคะ คุณเป็นคนที่เข้ามานะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นนะคะ เช่น คุณสนใจที่จะคุยกับเขา คุณสนใจรอคอยที่จะส่งข้อความหาเขา เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็อาจจะลังเลใจว่าอยากจะมีความรักอีกครั้งไหมนะคะ เป็นการคุยที่ทางไกลระยะไกลนะคะ ระยะห่าง หรือมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักในหัวใจของเขาเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันอยู่ในขั้นตอนของการที่ โสดมีเสน่ห์มีความสุข หรือมีความสบายใจที่มีคุณอยู่ใน ความรู้สึกของเขาหรือการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยนะคะ มีพลังงานราศีกุมแล้วก็ราศีมิถุนขึ้นมานะคะ ยังมีความลังเลใจว่าความรักเนี่ยถ้าเขาคิดทบทวนความสัมพันธ์นี้ไปอีก step หนึ่งนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถเติบโตไปได้ไหมหรือความสัมพันธ์นี้ในท้ายที่สุดถ้าขยับสถานะนะขึ้นอีกระดับหนึ่งว่าเป็นแฟนหรือไปมาหาสู่หรือสถานะที่เขากำลังคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเป็นความหวังหรือความสบายใจแบบนี้ไปตลอดไหมมันจะเป็นความสุขแบบนี้ไปตลอดไหมหรือมันอาจจะเป็นความเศร้าเสียใจหรือเป็นความรักที่ กำลังจะโดนปฏิเสธหรือมีความขัดแย้งหรือมีความเข้ากันไม่ได้นะคะหมอมองเห็นถึงความต้องการยังไม่ตรงกันหรือความต้องการยังขัดแย้งในอารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะมันเป็นสิ่งเนี้ยบางทีคนเนี้ยอยู่ในขั้นตอนของการฮีลใจอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบสบายๆหรือยังไม่อยากกดดันตัวเองมากจนเกินไปแต่มีอารมณ์ความรู้สึกแล้วแหละว่ารักหรือสนใจหรืออยากจะคุยกับคุณเขาเหมือนอยากจะถามใจตัวของเขาเองมากกว่าว่าอันเนี้ยมันเป็นความรักแล้วใช่ไหมมันจะไม่โดนปฏิเสธมันจะไม่เสียใจใช่ไหม มันมีความหวังหรือเปล่านะคะเหมือนการที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางไกลหรือระยะทางเนี่ยนะคะมันจะเป็นความรักที่สมหวังนั้นได้จริงๆไหมนะคะคนคนนี้ก็เลยคิดว่าให้ความสัมพันธ์นี้นะคะทอดระยะเวลาออกไปก่อนก็คือติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลออนไลน์ก่อนแล้วก็ให้เวลามันเป็นตัวกำหนดเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยัง open อยู่นะคะยัง open ทีนี้ถ้าเขาคิดว่าในระยะเวลาที่คุยหรือพูดติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วเนี่ยนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นมันสามารถคุยกันรู้เรื่องหรือเป็นไปในทางเดียวกันนะคะที่ พูดคุยหรือติดต่อสื่อสารเนี่ยนะเขาก็คิดหรือคาดหวังว่านะความสัมพันธ์นี้นะคะเขาก็อยากจะแบบว่าเปิดตัวหรือลงทุนในความสัมพันธ์นะคะแต่ตอนนี้คิดว่าเป็นแค่คนคุยก่อนนะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะในระยะนี้นะ เอาละค่ะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับกุมนะคะมิถุนนะราศีเมษนะคะ ราศีอะไรบ้างนะที่คุณไปเกี่ยวข้องบางคนคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีตุลหรือราศีพฤษภนะคะ ทีนี้บางทีความสัมพันธ์นี้คนนี้ยังมีความรู้สึกของยังไม่เป็นไปอย่างใจมีความเสียใจแล้วก็อยากได้ความรักที่มั่นคงจริงจังชัดเจนความรักที่ดีๆหรือคนที่เชื่อใจได้ที่ซื่อสัตย์ได้นะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเหมือนปล่อยแบบยังไม่อยากที่จะเร่งรีบอ่ะยังอยากรู้จักหรือทำความรู้จักคุณให้ลึกนะคะหลายแง่มุมมากกว่านี้นะคะเช่นอาจจะมีการเดินทางติดต่อสื่อสารหรือไปมาหาสู่หรือเจอหน้าก่อนอะไรสิ่งนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้นะเขาอยากจะเรียนรู้กับความรักก่อนว่าจะทำอย่างไรไม่ให้รู้สึกเสียใจหรือไม่ให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นการบังคับเขาจนเกินไปอะไรสิ่งนี้นะคนคนนี้คาดหวังความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบซื่อสัตย์ความรักที่ดีๆแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลามากกว่านะที่คนคนนี้จะตัดสินใจได้นะหมอมองเห็นถึงการยังยึดอยู่กับสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เคยเสียใจอะไรสิ่งนั้นนะคะเหมือนคนที่อาจจะไม่ได้ศรัทธาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบแต่งงานที่เป็นแบบคนที่ดีๆรักเดียวใจเดียวอะไรสิ่งนี้นะคนนี้อาจจะคาดหวังเยอะจนเกินไปว่าอยากได้คนรักเดียวใจเดียวไม่อยากได้ความรักที่ทำให้เขาต้องเสียใจนะคะอาจจะเป็นการคาดหวังที่หนักหรือเหนื่อยจนเกินไปเพราะว่าในความรักทุกความรักมันมีความไม่แน่นอนหรือมันมีความเป็นทุกข์ได้นะคะ ก็เลยทำให้คนคนนี้ว่ามันจะเป็นภาระทางใจทางอารมณ์ของเขาไหมภาระทางด้านการเงินไหมถ้าเขาอะนะคะจะแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะกับคุณเนาะมิถุนนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเขาต้องรอการที่จะเปลี่ยนมุมมองก่อนหรือแก้ไข นะคะความต้องการภายในใจของเขาก่อนแต่ถามว่าคนคนนี้มาเจอมิถุนลัคนามิถุนนะคะคือคุณอะสองคนอะมันเป็นสิ่งที่จะต้องมาเจอนะคะมาเจอกันเนี่ยเพื่อให้เขาอะได้เรียนรู้ที่จะสมดุลพลังงานของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะมีความสุขกับความรักหรือตัดอะไรบางอย่างออกไปจากชีวิตของเขานะคะ หมอเห็นถึงพลังงานสิ่งนั้นคือเหมือนคนที่เข้ามาเติมเต็มหรือเยียวยาจิตใจเป็นความรักเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ดูใจหรือพูดคุยกันไปก่อนแบบคุยบ้างไม่คุยบ้างหรือต่างคนต่างอยากทำอะไรของตัวเองก็ได้ไม่มีข้อจำกัดทางความสัมพันธ์นี้หมอเห็นถึงพลังงานนี้นะคะมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะ ส่วนนะคะบางข้อความหรือ บางพลังงานเนี่ยมันสามารถสลับสะท้อนมาเป็นตัวตนของมิถุนเองที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะหรือใครที่เป็นชาวส่องนะ11ราศีนะก็สามารถข้อความนี้อาจจะสะท้อนถึงตัวตนของคุณเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์นะคะพูดคุยได้นะคะส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงนะแนวโน้มอนาคตในความสัมพันธ์ของคุณและคนของคุณนะคะก็990 บาทโอนยอดแอดไลน์ ID ส่ง sales slip เราจะรีบให้คิวนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิทธิพิเศษสมัครสมาชิกช่อง65 บาทหรือ200 บาทนะคะก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ